สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ คลิปนี้คนรักเกษตรพาเพื่อนๆมาพบกับ ไม้ในกลุ่ม cactus หรือว่าไม้กระบองเพชรนั่นเองนะครับ ก็เป็นไม้ต้นเล็กๆที่สามารถ ปลูกในกระถางเล็กๆ ปลูกในพื้นที่น้อยๆ ก็ได้หลายต้นเลยนะครับใน อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เนี่ยครับก็มีหลากหลายสายพันธุ์ให้เลือกปลูกนะครับ เนี่ยครับซึ่งเมื่อปลูกไปสักพักนะครับลำต้นเขาก็จะใหญ่เต็มคับกระถาง อันนี้เป็นแค่กระถางสองนิ้วนะครับ วันนี้จะมาแสดงวิธีการเปลี่ยนกระถางนะครับ อันนี้เป็นแคคตัสหูกระต่ายนะครับ หรือบางคนก็เรียกว่ามิกกี้เมาส์นะครับ เนื่องจากว่าลักษณะลำต้นจะแตก ออกเป็นลักษณะคล้ายกับหูของกระต่าย หรือหูของมิกกี้เมาส์นั่นเองนะครับ เนี่ยครับลักษณะประมาณนี้เลย วันนี้จะทำการเปลี่ยนกระถางนะครับ เนื่องจากว่าลำต้นเขาใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าถ้าได้เปลี่ยนกระถางให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น ให้กระถางที่มีความสวยงามเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็จะทำให้แคคตัสของเราสวยงามนะครับ แต่ก่อนอื่นมาดูดินปลูกนะครับ ดินปลูกที่ผมใช้ปลูกแคคตัสผสมปลูกแคคตัส ก็เป็นดินที่ผมผสมขึ้นมาเองนะครับ เป็นดินร่วน เป็นดินร่วนนะครับ เป็นดินร่วนอาจจะเป็นดินหมักใบไม้ หรือว่าดิน ร่วนตาม ตามธรรมชาติก็ได้นะครับ อ่า เราเอาดินร่วนมาแล้วก็มาร่อนเอาแต่ที่ละเอียดนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็มาผสมกับ อ่า ขี้เถ้าแกลบ หรือว่าแกลบดำ แล้วก็ทรายเนี่ยครับ ทรายเนี่ยก็จะช่วยให้ดินมีความโปร่งน้ำ แต่ทรายเนี่ยต้องผ่านการล้างน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทรายก่อสร้างหรือว่าเป็นทรายที่เราได้มาจากธรรมชาตินะครับ เราต้องมาล้างนะครับ ล้างเอาพวกฝุ่นพวกขี้ดินออกนะครับ นะครับ และสิ่งที่ต้องผสมลงไปด้วยนะครับ ก็เป็นสตาร์เกิลจี สตาร์เกิลจีผมจะผสมลงไปในดินปลูกเลยนะครับ เนี่ยครับ แบบนี้เลย สตาร์เกิลจีนะครับ ก็มีความสำคัญนะครับ เพราะว่าจะช่วยป้องกันหรือช่วยยับยั้งพวกเพลี้ยหรือพวกแมลง ที่จะมาเกาะกับลำต้นแคคตัสของเรานะครับ ซึ่งแคคตัสสายพันธุ์ข้างต้นอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เป็นสายพันธุ์ อ่า หูกระต่ายนะครับ ก็เป็นสายพันธุ์ที่พวกเพลี้ยพวกแมลงชอบมาเกาะได้ง่ายนะครับ ดังนั้นการผสมดินปลูกแคคตัสตัวนี้ ผมจึงต้องผสมสตาร์เกิลจีลงไปด้วยนะครับ เป็นการป้องกันไว้ก่อน เนี่ยครับ เมื่อผสมดินที่ได้นะครับ วันนี้ผมได้กระถาง ไซส์ใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสี่นิ้ว หึ ไม่ใช่นะครับ น่าจะเป็น อ่า ผมว่าน่าจะประมาณ น่าจะประมาณ สาม นิ้ว สาม นิ้วครึ่งนี่แหละ แต่เป็นกระถางดินเผาเนี่ยครับ เมื่อเราปลูกลงกระถางแบบนี้ เราก็สามารถที่จะนำไปวางประดับสวยๆได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ดินที่ปลูกต้องเป็นดินที่มีความร่วนซุย ต้องเป็นดินที่มีความโปร่ง และก็ต้องเป็นดินที่มีความละเอียด ก็จะมีส่วนผสมของดินร่วน ทราย แล้วก็แกลบดำนะครับ เนี่ยครับ วิธีการงัดเอาต้นแคคตัสออกนะครับ นี่ครับ ข้างกระถางมันจะมีรูอยู่นะครับ เราใช้ไม้แล้วก็งัดขึ้นเลย ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ โดยที่ต้นแคคตัสหูกระต่ายของเราไม่ได้รับความบอบช้ำใดๆนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเราเติมดินไว้มาก เตรียมดินไว้มาก เราก็สามารถที่จะตักออกได้นะครับ แล้วก็ทดลองวางเจ้าต้นแคคตัสลงไปนะครับ ทดลองวางลงไป ถ้าเกิดว่ามันหน้าดินเดิมยังสูงกว่ากระถาง เราก็สามารถที่จะเอาดินออกได้อีกนะครับ อ่า ประมาณนี้เลย เนี่ยครับ การปลูกแคคตัส การเปลี่ยนดินแคคตัส ข้อแนะนำนะครับ ผมไม่อยากให้เพื่อนๆทำตามผมนะครับ ก็คือ ผมไม่ใช้ถุงมือ ไม่ใช้ถุงมือเนี่ยก็จะมีโอกาสสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้หนามของแคคตัสตัวนี้ครับ ติดกับไปกับมือของเราได้นะครับ อาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองนะครับ แต่แคคตัสหูกระต่ายหนามของเขาไม่ยาวแล้วก็ไม่แข็งนะครับ เป็นหนามแบบอ่อนๆ แล้วก็เป็นหนามที่สั้น อ่า เป็นหนามหรือขนนะครับ อ่า น่าจะเป็นขนนะครับ ก็เนี่ยครับ เป็นสายพันธุ์ที่อยู่ในกลุ่มโอพันเทียนะครับ ก็เป็นแคคตัสในกลุ่มโอพันเทีย ลักษณะก็สามารถที่จะหัก เนี่ยครับ หักข้อของใบหรือว่าลำต้นของเขานะครับ นะครับ หักตามข้อแล้วก็สามารถที่จะนำไปปลูกหรือว่านำไปชำเป็นต้นใหม่ได้ ก็เป็นแคคตัสที่สามารถขยายพันธุ์ได้ง่าย แล้วก็มีความสวยงามนะครับ ซึ่งหูกระต่ายตัวนี้ก็จะมีอยู่สองสีนะครับ สำหรับขนหรือหนามของเขา อันนี้จะเป็นหนามสีขาว อ่า เดี๋ยวในคลิปต่อไปถ้ามีโอกาสนะครับ ผมจะมานำเสนอหูกระต่าย อ่า ขนสีแดงหรือว่าหนามสีแดงนะครับ อันนั้นก็จะมีความสวยงามไปอีกแบบนะครับ อันนี้เป็นหนามสีขาว ก็เป็นหนึ่งในแคคตัสที่ได้รับความนิยมนะครับ เนื่องจากว่าเนี่ยครับ อ่า ลำต้นของเขาจะแตกออกประมาณนี้ สวยงามมาก เป็นพุ่มสวยมากนะครับ เนี่ยครับ แคคตัสตัวนี้เราจะไม่ค่อยเห็นดอกเขานะครับ เพราะว่าถ้าจะได้เห็นดอกจริงๆนะครับ ต้องเลี้ยงจน อ่า มีระยะเวลาหลายปี แล้วก็ลำต้นที่ใหญ่มากจริงๆนะครับ ถึงจะได้เห็นดอก แต่โดยส่วนมากแล้วนะครับ ผู้ที่ปลูกแคคตัสตัวนี้เขาไม่ได้ปลูกเพื่อต้องการชมดอกนะครับ ปลูกเพื่อต้องการชมเนี่ยครับ กิ่งก้านลำต้นของเขานะครับ มีความเป็นเอกลักษณ์ มีความสวยงามประมาณนี้นะครับ หลังจากเปลี่ยนกระถางเสร็จแล้วก็ปิดหน้ากระถางด้วยพวกหินพวกทรายเม็ดใหญ่ๆประมาณนี้นะครับ ก็จะทำให้ต้นแคคตัสของเรามีความสวยงามนะครับ นะครับ cactus ก็มีหลากหลายสายพันธุ์ให้เลือกปลูกให้เลือกสะสมนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ มีหลากหลายสายพันธุ์เลยอ่ะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นการนำเสนอแคคตัส ที่มีชื่อว่าแคคตัสหูกระต่าย หรือว่ามิกกี้เมาส์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมานำเสนอแคคตัสต้นใหม่ๆให้ได้รับชมกันอีกนะครับ